สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาติดตามและวิเคราะห์นะครับปัญหาเกี่ยวกับรถคาวาซากิ เค อา ซึ่งมีอาการ ไฟหัวเทียนมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ เราจะมาดูนะครับว่ามันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ สิ่งที่เกิดจาก สิ่งที่เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้ไฟมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ เราทำการตรวจเช็คแล้วนะครับก็พบว่า คอยสตาร์ทนะครับมีปัญหา ซึ่งมันมีปัญหายังไงนะครับ ก็เกิดจากการหลุดหลวมนะครับของขดลวดนะครับ ซึ่งขดลวดเนี่ย โดยปกติแล้วนะครับ มันจะต้องอยู่นิ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ นะครับ ซึ่งโดยปกตินะครับขดลวดนะครับ ที่เป็นมัดอยู่ตรงนี้นะครับ มันต้อง แน่นนะครับ มันต้องแน่นนะครับ ต้องไม่สามารถขยับได้นะครับ โดยปกตินะครับ มันต้องติดอยู่กับนี่ครับ ติดอยู่กับกาวนะครับ ติดอยู่กับมันจะมีแผ่นเหล็กนะครับ หลายๆแผ่นเนี่ยซ้อนกันนะครับ ซึ่งมันจะติด ติดแน่นนะครับ ไม่ มันจะไม่โยกได้นะครับ นี่ครับ เรามาดูนะครับ มันเกิดจากอะไรนะครับ เนี่ยครับ เราสังเกตได้นะครับ ดูนะครับ ว่ามันสามารถโยกได้นะครับ สังเกตนะครับ สังเกต นี่ครับ เห็นไหมนะครับ มันโยกได้นิดหน่อยนะครับ เอาสังเกตดูนะฮะ นี่ครับ มันหลุดหลวมอย่างนี้นะครับ มันจึงทำให้นะครับ ไฟมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ หรือในบางจังหวะเนี่ย มันก็ไม่มาเลยนะครับ ซึ่งมันเป็นปัญหานะครับที่ทำให้ รถนะครับ เกิดอาการสตาร์ทไม่ติดนะครับ และการเช็คง่ายๆนะครับ อันดับแรกจับขึ้นมาแล้วก็ตรวจเช็คดูว่ามัน มันโยกได้หรือไม่นะครับ ขดลวดกับกาวตัวนี้นะครับ มันโยกได้หรือไม่นะครับ โอเค นะครับ หลังจากตรวจเช็คตรวจเช็คนะครับ อันดับแรกเสร็จนะครับ เราก็จะมาตรวจเช็คนะครับ โดยใช้มัลติมิเตอร์นะครับ มัลติมิเตอร์เราจะใช้แบบดิจิตอลนะครับ ส่วน ท่านไหนนะครับ สะดวกแบบไหนนะครับ ก็สามารถเลือกใช้ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะครับเราจะมา ตรวจเช็คนะครับ ในเรื่องของการต่อเนื่องนะครับ ของขดลวดนะครับ ว่ามันลงกาวหรือไม่นะครับ โดยปกตินะครับ ขดลวดนะครับ มันจะม้วนม้วนม้วนนะครับ แล้วก็ลงกาวนะครับ มาดูนะครับ ตัวนี้นะครับ โค้บวกนะครับ ใส่นะครับ สายนะครับที่มันออกจากขดลวดนะครับ สายที่มันออกจากขดลวดนะครับ แล้วก็จี้ลงกาวนะครับ ปึ๊บให้เราสังเกตนะครับ มัลติมิเตอร์นะครับ นิ่งนะครับ นิ่งนะครับ แต่ทีนี้นะครับ เราจะทำการขยับนะครับ เดี๋ยวดูนะฮะ จับใหม่นะครับปึ๊บ แล้วเราจะทำการขยับขดลวดนะครับ ปึ๊บเนี่ยนะฮะ สังเกตนะครับค่าความต้านทานนะครับ ถ้ามันขึ้นนะครับมันจะขึ้นเลยนะครับเนี่ยนะฮะถ้ามันต่อเนื่องนะครับ แต่ในบางจังหวะนะครับในกรณีที่เราสตาร์ทหรือเครื่องยนต์หมุนนะครับมันย่อมมีการสั่นสะเทือนนะครับมันจะทำให้ขดลวดเนี่ยขยับได้นะครับพอขดลวดมันขยับได้นะครับ ให้เราสังเกตนะครับ เดี๋ยวนะครับ ผมจะขยับขดลวดให้ดูนะครับพอขดลวดมันขยับนะครับหรือมันมีการเคลื่อนที่นะครับมันจะไม่อ่า ค่ามันจะไม่ขึ้นเลยนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวนะครับเนี่ยนะฮะ เนี่ยฮะ เดี๋ยวจะขยับให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับนะฮะ เนี่ยฮะไม่ขึ้นเลยนะครับ บางจังหวะนะครับ พอเราขยับนะฮะมันก็ขึ้นนะครับ พอเราขยับไปอีกนะครับ มันก็ไม่ขึ้นนะครับพอขยับนะฮะ หาค่าขึ้นนะครับ นี่แหละนะครับคือต้นเหตุนะครับที่มันทำให้ ไฟหัวเทียนนะครับมาบ้างไม่มาบ้างนะครับ นี่แหละนะครับก็ การแก้ไขนะครับ ถ้าเรานะครับ ไม่มีกาวหยอดหรือลองใช้กาวหยอดติดให้มันนิ่งแล้วนะครับไฟก็ยังไม่มาอยู่หรือ การวัดนะครับมันก็ค่ามันยังไม่ขึ้นอยู่นะครับ ก็ให้เราเปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ เปลี่ยนใหม่ได้เลยนะครับ คันนี้นะครับก็จบนะครับที่การเปลี่ยน ขดลวดนะครับคอยสตาร์ทใหม่นะครับขดลวดสตาร์ทใหม่นะฮะจบปัญหาที่ตัวนี้นะครับเปลี่ยนใหม่เลยนะครับไม่แก้ไขนะครับโอเค ก็วันนี้นะครับเอาวิธีตรวจเช็คแบบบ้านๆนะครับมาให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ ก็ดูอีกรอบนะครับ สังเกตนะครับ ตัวนี้เป็นขั้วไฟออกนะครับ ขั้วไฟออก ส่วนตัวนี้ก็เราเอาลงกาวนะครับลงจะลงตำแหน่งไหนก็ได้นะครับลงกาว ก็จิ้มลงไปนะครับ นี่ครับมันขึ้นนะครับ แต่บางจังหวะนะครับที่มันหลุดหลวมนะครับมันจะมีขึ้นเลยเนี่ยนะฮะพอเราโยกปุ๊บ นะฮะค่าขึ้นนะครับปุ๊บ ไม่มานะครับ นี่แหละนะครับปัญหานะครับตัวปัญหาเลยนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเป็นแบบบ้านๆนะฮะแบบลูกทุ่งลูกทุ่งนะฮะไม่ต้องมีอะไรมากมายนะครับ นะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ การวัด เดี๋ยวจะมานะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ นะครับ ถ้ามีโอกาสจะพาไป ตรวจเช็คนะครับ ในเรื่องของ การวัดขดลวดนะครับ ของเวฟร้อยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ ก็ฝากนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ หรือแล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อติดตามชมคลิปต่อไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ